เป็นวิธีการประกอบแผ่นเหล็กจากการอาร์คเหมือนอาร์ครถยนต์นะครับ ประตูเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ แผงตัวนี้รับน้ำหนักได้ 40 กิโลกรัมและยังแถมครับฮุกแขวนเครื่องมือเรามีตอบโจทย์ทุกความต้องการสำหรับเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมครับผม สินค้าเข้าใหม่ครับ FAMI Two Cabinet ครับ เป็นตู้เหล็กสูง 2 เมตรครับ ผมจะพาไปดูว่าตู้เหล็ก FAMI เนี่ย
ว่ามันแข็งแรงและคุ้มค่ามากแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
เริ่มจากตัวฝั่งขวาผมเลยครับ รหัสสินค้าครับ FAA13035204 สีน้ำเงินครับผม ดูจากด้านนอกนะครับ วัสดุครับเป็นเหล็กหนาเกรดพรีเมียมครับ มาดูวิธีการประกอบชิ้นงานของเขากันเลยครับ ดูจากด้านข้างนะครับผม เป็นวิธีการประกอบแผ่นเหล็กจากการอาร์คครับ ดูจากด้านข้างเนี่ยจะเรียบสนิทครับผม ไม่มีรอยต่อเลย เหมือนอาร์ครถยนต์นะครับ ประกอบรถยนต์ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีการประกอบอย่างนั้นเลย แผ่นจะเรียบติดกันนะครับผม สมมุติว่าได้ใช้ทั้งสองตู้นะครับ ติดกันเนี่ยจะไม่มีช่องว่างหรือรอยต่อเลยครับผม ตู้จะชิดกันแบบแนบสนิท เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ ตู้นี้นะครับ ประตูเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่ครับ ครับผม เปิดง่ายครับ เป็นระบบล็อกแบบกุญแจครับผม ตู้สีน้ำเงินตู้นี้นะครับ จะเป็นตู้ที่เก็บเครื่องมือครับผม ด้านขวาผมนะครับ แผงตัวนี้รับน้ำหนักได้ 40 กิโลกรัมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีครับชั้นวางตัวนี้ฮะเป็นแผ่นเหล็กหนาแข็งแรงครับรองรับน้ำหนักได้ 25 กิโลกรัมสเปคตัวนี้นะครับสูง 2 เมตรครับผมลึก 40 เซนติเมตรด้านกว้างครับ1เมตร23 เซนเราจะแถมฮุกให้ด้วยนะครับ มีฮุกหลายแบบ ซื้อตู้นี้นะครับพร้อมใช้งานเลยครับผมสามารถนำเครื่องมือของลูกค้านะครับที่มีอยู่แล้วเนี่ยแขวนได้เลย ผมจะขึ้นตัวอย่างนะครับในการจัดเครื่องมือต่างๆ ของตู้นี้ให้ดูด้านล่างนี้ครับผมวิธีปิดตู้นี้ครับก็ปิดง่ายๆครับปิดจากทางซ้ายมือก่อนนะครับผมนี่ครับปิดง่ายครับปึ๊บ และทางขวาครับกึ๊บจะเป็นแม่เหล็กครับผม เรียบร้อยครับแล้วมาต่อกันที่ตู้ทางซ้ายมือผมเลยนะครับเป็นตู้สีเทาที่ลูกค้าถามหากันมากว่าชอบสีนี้ครับเป็นสีเกรย์รหัสสินค้าครับตัวนี้เป็น part cabinet นะครับ
FAA14035808 ครับ
วิธีการเปิดตู้ง่ายๆนะครับ ก็เปิดจากทางฝั่งขวานะครับไขกุญแจได้เลยตัวนี้ตู้นี้ครับ เป็นตู้ part cabinet สามารถใช้แขวนเครื่องมือได้ครับผมตัวนี้สเปคเหมือนกันเลยครับ สูง 2 เมตร
ลึก 55.5 เซนติเมตรครับ
ด้านหน้าเมตร23 เซนกล่องอะไหล่ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด 3 ไซส์รวมทั้งหมด 48 กล่องครับผมแล้วก็นี่ครับตามชั้นเลยครับเป็น 4 ชั้นนะครับ ด้านขวาครับใส่ทั้งหมด 24 กล่องครับผมและยังแถมครับฮุกแขวนเครื่องมือครับสามารถจัดเรียงด้านบนได้เลยครับผมจะมีตัวอย่างขึ้นรูปเหมือนเดิมครับว่าจัดเป็นยังไง ตัวนี้นะครับสามารถปรับความสูงความต่ำของทุกชั้นทุกฮุกได้เลยครับผมแผงแขวนทางด้านขวานะครับกล่องอะไหล่เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 40 กิโลครับ เลื่อนง่ายมากเลยครับผมตัวนี้ฮะประกอบง่ายติดตั้งง่ายครับตัวนี้สามารถเลื่อนได้หมดเลยและทุกกล่องนะครับยังสามารถติดป้ายกำกับอีกว่าคุณใส่ part น็อตสกรูตัวไหนอยู่ไม่มีทางปนกันแน่นอนครับแก้ปัญหาการปนการหลงหรือว่าน็อตหมดเราสามารถรู้ได้เลยว่าน็อตตัวนี้หมดแล้วครับผมฮุกเครื่องมือเราแถมเต็มที่มากเลยครับสามารถ adjust ได้เลยว่าคุณจะเสียบหรือว่าออกแบบยังไงตามที่เครื่องมือคุณมีอยู่ครับผม ประมาณนี้ครับและตู้ FAMI Two Cabinet นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นตู้ใส่เครื่องมืออย่างเดียวจะเป็นตู้เก็บอะไหล่พร้อมเก็บเครื่องมือหรือจะเป็นตู้เก็บอะไหล่อย่างเดียวนะครับผมมีหลายแบบให้เลือกมากเลยครับผมขึ้นอยู่กับว่าสเปคการจัดเก็บหรือความต้องการของลูกค้าเป็นยังไงเรามีตอบโจทย์ทุกความต้องการสำหรับเฟอร์นิเจอร์อุตสาหกรรมครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตู้เหล็กคุณภาพสูงนะครับเกรดโรงงานมาตรฐานอุตสาหกรรมเน้นความปลอดภัยวัสดุความคุ้มค่านี่นะครับคือความแตกต่างของแบรนด์ FAMI ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อขอโปรโมชั่นหรือขอใบเสนอราคาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ Factory9001 ครับสามารถดูรายละเอียดสินค้ามีมากกว่า 2,000 รายการครับผมและคลิปหน้าครับผมจะพาไปดูสินค้าใหม่ๆอะไรใน Factory9001 ติดตามคลิปหน้าได้เลยครับผมขอบคุณครับ